เรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปชมกับป่ามหัศจรรย์ของอุทยานแห่งชาติป่าจางเจียเจี้ยนะคะที่ตั้งอยู่ที่มณฑลหูหนานในประเทศจีนนะคะจริงๆแล้วเหมือนดิฉันคลับคล้ายคลับคลานะคะคุณผู้ชมว่าดิฉันเคยเล่าถึงเทียนเหมินซานที่มณฑลนี้ไปด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าป่าแห่งนี้ก็เป็นอีกสถานีที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่สวยงามจนน่าทึ่งนะคะมีชื่อเสียงโด่งดังจากเสาหินทรายที่สูงตระหง่านนะคะท่ามกลางป่าไม้เขียวขจี โดยอุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะคะมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เฮกตาร์ค่ะ อีกทั้งยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยโดยองค์การยูเนสโกนะคะนับว่าเป็นผลงานชิ้นเอกแห่งธรรมชาติที่มอบประสบการณ์อันน่าทึ่งนะรวมไปถึงความหลากหลายทางระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์นะคะ อุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะคะมีชื่อเสียงในเรื่องของหินรูปร่างแปลกตาค่ะคุณผู้ชมที่คนในท้องถิ่นเขาจะเรียกกันว่าป่าหินนะคะซึ่งมีลักษณะเด่นก็คือเป็นเสาหินทรายควอตไซต์นะคะสูงตระหง่านนับพันต้นนะที่พุ่งสูงขึ้นไปในอากาศค่ะทำให้เกิดภูมิทัศน์เหนือจริงที่ชวนให้นึกถึงอาณาจักรในตำนานนะคะถ้าคุณผู้ชมนึกถึงภาพยนตร์จีนนะซีรีส์จีนหลายๆที่ก็จะมีทิวทัศน์คล้ายๆแบบนี้นะโดยส่วนที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ก็คือภูเขาอวตารฮัลเลลูยาค่ะซึ่งเป็นภูเขาที่ได้สร้างแรงบันดาลใจนะคะในการสร้างภูเขาลอยฟ้าที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เรื่องอวตารของเจมส์คาเมรอนนั่นเองนะคะซึ่งก็จะเต็มไปด้วยเสาหินทรายสูงตระหง่านหุบเขาเขียวขจีแล้วก็ยอดเขานะคะที่ปกคลุมไปด้วยหมอกนะโดยบางเสาเนี่ยก็มีความสูงกว่า สองร้อย เมตรนะคะเสาที่สูงที่สุดซึ่งรู้จักกันก็ชื่อว่าเสาท้องฟ้าทางทิศใต้ค่ะตั้งอยู่บนความสูง หนึ่งพันแปดสิบ เมตรนะคะเหนือระดับน้ำทะเลค่ะสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติเหล่านี้นะคะต้องบอกว่าโดดเด่นด้วยป่าทึบลำธารอันเงียบสงบแล้วก็น้ำตกที่ไหลลดหลั่นนะคะสร้างบรรยากาศอันน่าพิศวงที่สร้างแรงบันดาลใจนะคะให้กับศิลปินแล้วก็ผู้สร้างภาพยนตร์จำนวนนับไม่ถ้วนเลยนะคะคุณผู้ชมและนอกจากนะคะหินรูปร่างแปลกตานะคะของอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยนะคะยังเป็นที่ตั้งของป่ากึ่งเขตร้อนที่หนาแน่นอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมลำธารที่ใสราวกับคริสตัลนะแล้วก็มีทะเลสาบอันเงียบสงบนะคะซึ่งก็เป็นที่อยู่อาศัยของพืชแล้วก็สัตว์นานาพันธุ์เลยทีเดียวนะคะโดยนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะสำรวจเส้นทางเดินป่านะคะคุณผู้ชมได้มากมายในอุทยานแห่งชาตินี้นะคะแล้วก็ยังมีโอกาสพบกับสัตว์ป่าหายากนะคะมากมายอย่างเช่นลิงแสมนะคะคุณผู้ชมชะมดนะคะแล้วก็ซาลาแมนเดอร์ยักษ์จีนนะคะไก่ฟ้ารีบไก่ฟ้าสีทองนะคะเป็ดแมนดารินรวมไปถึงนกนานาพันธุ์อีกมากมายเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมที่อุทยานแห่งชาติยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะอย่างเช่นลิฟต์ไปหลงค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็จะเป็นลิฟต์ที่ กลางแจ้งที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะคะจะมองเห็นวิวทิวทัศน์โดยรอบได้อย่างน่าอัศจรรย์และเขตทัศนียภาพของเทียนเหมินซานหรือว่าซุ้มประตูสวรรค์นะคะก็มีชื่อเสียงไม่แพ้กันเลยนะคะคุณผู้ชมหลายๆคนก็อยากไปเทียนเหมินซานนี่แหละนะคะและอีกทั้งยังมีชื่อเสียงในเรื่องของทางเดินลอยฟ้ากระจกที่แสนหวาดเสียวอีกด้วยนะคะใครๆก็ชอบความหวาดเสียวก็จะไปเดินที่สะพานนี้อีกนะคะยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมที่อุทยานแห่งชาตินี้ก็ยังมีกระเช้าลอยฟ้าด้วยนะคะนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเดินป่านะคะคุณผู้ชมปีนผานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นอีกด้วยนะคะก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของชนกลุ่มน้อยทู่เจียอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าใครมาที่นี่เนี่ยครบเลยทีเดียวนะคะอุทยานแห่งชาติป่าจางเจียเจี้ยเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะถึงพลังแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์นะคะที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกนะคะด้วยเสน่ห์ที่น่าหลงไหลเหนือกาลเวลาเลยทีเดียวละค่ะต้องบอกว่าอุทยานแห่งชาติที่ที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมดังมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมอาจจะดังจากภาพยนตร์เรื่องอวตารด้วยนะคะแล้วก็ดังจากความยิ่งใหญ่และความน่าอัศจรรย์ใจของพวกเขาด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ